สวัสดีครับวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ พระเยซูเองนั้นได้ถามเปโตรนะครับว่าเปโตรเองนั้นรักสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเองนั้นเนี่ย มากกว่าพระองค์ไหมและการถามเองนั้นเนี่ยก็เป็นการถามถึงสามครั้ง นะฮะแต่ในครั้งที่สามเองนั้นเปโตรเองนั้นเริ่มรู้สึก เสียใจนะหรือว่ารู้สึกเศร้าใจ กับคำถามที่พระเยซูเองนั้นได้ถามเขาถึงถึงครั้งที่สามนะว่าเขาเองนั้นเนี่ยรักพระองค์ไหมนะและเมื่อเมื่อครั้งที่สามเองนั้นเปโตรเองนั้นไม่ได้ตอบว่า เขาเองนั้นรักพระองค์หรือไม่แต่เปโตรเองนั้นได้ตอบว่าพระองค์ทรงรู้ว่าเขาเองนั้นเนี่ย รู้สึกอย่างไรรักพระองค์ เพียงใดนะครับนะดังนั้นเองพระเยซูนั้นจึงพูดกับเปโตรบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต่อจากนั้นก็คือจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเรา อันนั้นคือภารกิจ ที่หลังจากที่พระเยซูเองนั้นเนี่ยจะเสด็จขึ้นสู่ สวรรค์และเป็นภารกิจที่เปโตรเองนั้นได้รับมอบจากพระเยซูนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นภารกิจตั้งแต่เริ่มแรกที่พระองค์เองนั้นได้ส่งผลให้เปโตรเองนั้นเนี่ยได้เป็นผู้หาคนดังหาปลาและเมื่อเขาเองนั้นได้ผิดพลาดล้มเหลวนะครับในการที่เขาเองนั้นได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึงสามครั้งในครั้งนี้พระองค์เองก็ย้ำเตือนถึงการทรงเรียกของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเปโตรโดยย้ำเตือนถึงว่ารากฐานในการทรงเรียกของพระองค์และการตอบสนองที่เขาเองนั้นต้องมีกับพระองค์คือความรักที่มีต่อพระองค์เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันและรักพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ดังนั้นเองเมื่อเขารักพระองค์สิ่งที่จะแสดงออกของความรักในพระองค์ก็คือการดูแลฝูงแกะของพระองค์นั่นคือในฐานะที่ เปโตรเองนั้นเป็นอัครทูตเป็นอัครสาวกของพระองค์แต่ในฐานะของคริสเตียนพระคัมภีร์เองนั้นก็ให้ไว้อย่างชัดเจนครับว่าถ้าเรารักพระเจ้า ถ้าเรารักพระเยซูคริสต์ก็ให้เราเองนั้นอะไรครับรักพี่น้องของเราเหมือนดั่งที่พระเยซูคริสต์เองนั้นได้ทรงรักเราทั้งหลายนั่นคือรากฐานแห่งท่าทีภายในจิตใจที่เรามีต่อพระเยซูคริสต์ที่เรามีต่อพี่น้องนะและต่อจากนั้นก็คือสิ่งที่ พระเยซูเองนั้นก็พูดว่าในอนาคตต่อไปบั้นปลายสุดท้ายในชีวิตของเขาเองนั้นเขาจะเป็นอย่างไรพระองค์มีพระประสงค์สำหรับชีวิตของเปโตรและเมื่อเขาดำเนินชีวิต ต่อไปเรื่อยๆยอห์นเองนั้นได้บันทึกถึงบั้นปลายชีวิตของเปโตรว่าเปโตรเองนั้นได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของตนเองนั้นอย่างไรคือเขาเองนั้นยินดีตายเพื่อพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเองพี่น้องครับสำหรับชีวิตคริสเตียนการมีชีวิตอยู่เราอยู่โดยพระคุณของพระเจ้าเรามีท่าทีภายในจิตใจของเราด้วยความรักที่เรามีต่อพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์รับผิดชอบตามบทบาทตามการทรงเรียกที่พระองค์เองนั้นได้ทรงเรียกเราทั้งหลายให้เราเองนั้นได้มาปฏิบัติรับใช้พระองค์และบั้นปลายแห่งชีวิตคืออะไรครับมีชีวิตอยู่ในการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแม้การตายก็เป็นการตายในการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลพูดนะครับไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ก็อยู่เพื่อพระคริสต์ถ้าการตายเองนั้นก็ได้กำไรคือชีวิตที่ดำเนินตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายนี่คือสิ่งที่เราเองนั้นควรมีท่าทีและภาระใจในชีวิตของเรานะครับในการที่เราเองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เป็นคริสเตียนผู้ที่เดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์และหนุนใจที่เราจะรักษาท่าทีภายในใจจิตใจของเราคือรากฐานแห่งความรักที่เรามีต่อพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตตามการทรงเรียกดำเนินชีวิตรักษาพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ